อกันอีกแล้วนะคะวันนี้สำหรับเวิร์กช็อปนะคะ ตรงนี้ดูนะคะลูกค้านะคะเข้ามารุมนะคะวันนี้นะคะเวิร์กช็อปของเราเป็นพิเศษแน่ๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะซึ่ง จะได้กินแค่ปีละครั้งนะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะวันนี้ก็บอกแทนได้แทนได้เลยนะคะวันนี้ว่าเป็น ส้มตำเห็ดเผาะนะคะ เราเองก็ยังไม่เคยกินนะคะอยู่กับเห็ดเผาะแท้ๆนะคะส่วนมากก็จะมาแกงซะมากกว่านะคะ เพิ่งจะมีวันนี้เองนะคะที่ว่า เจ้าของร้านนะคะวันนี้นะคะเราจะจะทำส้มตำเห็ดเผาะให้กินนะคะ
ค่ะสำหรับเห็ดเผาะนะคะเป็นเห็ดที่ ขึ้นตามป่านะคะปกติแล้วจะอยู่ในป่าเต็งรังนะคะป่าที่มีก้อนหิน เยอะหน่อยนะคะ อยู่ขึ้นบนบนภูสูง ซะมากกว่านะคะเป็นเห็ด ต้องใช้ความสามารถพิเศษจริงๆนะคะซึ่งเม็ดเขาจะกลมๆเล็กๆนะคะเวลาไปหาก็จะมีอุปกรณ์พิเศษนะคะ เป็นช้อนนะคะต้องใช้เรดาร์นะคะเรดาร์ความรู้สึกของคนหาเลยนะคะว่าต้องไปหาเขี่ยมานะคะซึ่งเขาจะไม่อยู่สูงเขาจะอยู่บนเหมือนกับก้อนดินก้อนหินเลยประมาณนั้นนะคะเป็นลูกกลมๆนะคะ คนที่หาได้ก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษเท่านั้นนะคะสำหรับเห็ดเผาะนะคะ ขึ้นปีละครั้งเองนะคะ
นี้ วันนี้เราก็ มาทำ
ใกล้ๆค่ะ
ส้มตำส้มตำเห็ดเผาะนะคะ เนื่องจากว่าเรา หาเองด้วย
ค่ะ
แล้วก็ เราขายส้มตำอยู่เราก็เลยได้ไอเดียว่า เอ๊ะเห็ดเผาะเนี่ยมันทำอะไรมันก็อร่อยหมดเราลองเอามาตำดูซิ มันอร่อยไหมสรุปก่อนก็เราก็ลองทำกินเองดู
ค่ะปรากฏว่า
มันก็ อร่อยค่ะ
อร่อย
ใช่เราคิดว่ามันมันผ่านนะ
<laughs> ค่ะ
เราก็เลยเอามาลอง
แต่แต่
ให้ลูกค้าได้ชิม
ค่ะแต่เดิมทีนี่เห็ดเผาะนี่ไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
แต่เดิมทีที่ร้านจะเก็บไว้เป็น ขายประจำเมนูประจำร้านก็คือ ของกินตามฤดูกาลก็จะเป็นเขียวหวานเห็ดเผาะหรือว่าแกงไก่หน่อไม้เห็ดเผาะขนมจีนน้ำยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้พริกอะไรอ่ะพริกสด
พริกสด
พริกสด
สองเม็ดพอค่ะเพราะเม็ดใหญ่
สองเม็ดพอ
ไก่ย่างอร่อยมาก
<laughs> ค่ะอร่อยมาก
ไก่ย่างข้าวเหนียวอร่อย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อไก่ย่างข้าวเหนียวอร่อย
ค่ะบอกไก่ย่างข้าวเหนียว
<laughs> เอาไม่ใส่กระเทียมอ่ะ
ใส่ไปแล้วค่ะ
อ๋อใส่ไปแล้วอ๋อกระเทียมกับพริก
กุ้งเราใช้กุ้งอย่างดีนะคะ
ค่ะปรุงอย่างดีเลยนะคะ ไอ้ขาดไม่ได้อันนี้นะคะ
อันนี้เราจะไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะคะเพราะเราใส่ผักกูดแล้ว
อ๋อแต่อันนี้ใส่คือมะเขือส้ม
มะเขือส้ม
มะขี้เกียนะคะ
ยา
ตอนนี้ราคาแพงมากเลยนะคะ อันนี้เลยต้องใช้ขี้เกียขี้เกียเลน
ค่ะ
อ่า
น้ำเชื่อมที่เราผสมเป็นน้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลปี๊บนะคะ
อันนี้ น้ำเชื่อมที่ผสมน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำ น้ำตาลปี๊บนะคะมาเคี่ยวมาเคี่ยวก่อนนะคะ
มาเคี่ยว
ตามไปด้วย มะนาว อ่ะถ้าสมมติมะนาวแพงจะอะไรจะใช้แทนได้บ้าง
เอ่อตะเคอค่ะแต่ว่าตอนนี้
ตะขอ
ตะเคอหมดไปแล้ว
ตะขอหมดไปแล้ว
มีไหมอยู่ไหนลูก
อ่าใส่ตะขอเข้าไปด้วยนะคะวันนี้เราใส่ตะขอไปด้วยไหม
นี่ใส่ตะเคอนะคะ เราฟิตไว้นี่นะคะ
อ๋อมีไหม อ๋อกระดาษฟิตไว้นานแล้วนะคะเนี่ยยังยังยังดีอยู่เลยนะคะ
ค่ะฟิตไว้เนี่ยค่ะ ยังฉ่ำอยู่เลยนะคะ
ยังฉ่ำอยู่เลย
เราใส่เลย
ค่ะ
ใส่เลยนะคะ สักสามลูก นี่ค่ะ น้ำปลา
ปรุงด้วยน้ำปลา อันนี้อันนี้ร้านนี้ใช้อ่าไม่ใช้น้ำมะขามเปียกนะคะ
ค่ะ แล้วก็
สิบบาท
ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ
อ๋อไม่ใส่ผงชูรสไม่ไม่ใช้น้ำน้ำมะขามเปียก
ใช่ มะขามเปียกใช้มะนาวอย่างเดียว
ค่ะอ่าทำไมไม่ใช้มะขามเปียกอ่ะ
หนูรู้สึกว่าการใช้มะขามเปียกอะค่ะ รสชาติพอมันทิ้งไว้นานอะมันทำให้ส้มตำเซ็งแล้วก็เหม็นสาบ
โอ้
ค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะร้านนี้พิเศษนะคะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกใส่ใส่ความเปรี้ยวจากมะนาวแล้วก็ลูกตะขอก็เปรี้ยวนะคะ ลูกตะขอนี่จริงๆเรามาตำส้มตำมาช่วยให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นมากนะคะสำหรับการตำส้มตำนะคะ ส่วนมะขามเปียกนะคะก็บางครั้งก็ถ้า ปรุงไม่ดีก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้นะคะสำหรับน้ำมะขามเปียกนะคะอันนี้เป็นผักกูด
ผักกูดเราน็อกน้ำเย็นไว้แล้วนะคะ เป็นผักกูดลวกน็อกน้ำเย็นไว้เพื่อให้เขากรอบนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ลูกค้าสั่งตำผักกูดไทย
ตำผักกูดไทย
ใส่ เห็ดเผาะ
ใส่เห็ดเผาะ
อ่าประมาณ
อันนี้เราไม่ผ่าใช่ไหมใส่เป็นลูก
ไม่ได้ผ่าเลยค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่จะให้เขากัดและดัง
เปาะ
เตาะ
มันเปาะ
ใส่ไปเลยจุกๆหนึ่งขีดประมาณนี้นะคะ
มัน อ๋อค่ะ ค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าค่ะ
เราจะให้ลูกค้าได้ชิม
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่า
ว่า
อร่อยเหมือนที่หนูว่าไหม
โอ้โหหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ
ตำไทยเห็ดเผาะนะคะ
อ่าคุณดูต้องน้ำลายสอกันบ้างแน่เลยนะคะอ่า เอาโรยด้วยถั่ว
โรยด้วยถั่วมันๆ
ถั่ว นะคะอ่าปลากรอบ
โรยด้วยปลากรอบ
ค่ะ โหหน้าตาน่าทานมาก อ่า
เสร็จ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยค่ะตำไทยผักกูด
อ่า นะคะโอ้โห น่ากินมากนะคะ
เดี๋ยวไปใส่ฟันแล้วมาใหม่นะคะ ยังไม่มีฟัน อร่อยค่ะ อร่อยจริงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอขออีกครกหนึ่งดีกว่า
อืม
นะคะ
แตงไม้ต้องบ่อย
อ่าเป็นปลาร้านะคะเป็นปลาร้านะคะเพื่อให้ทุกคนได้ชิมกันนะคะว่าเวลาใส่ปลาร้าเป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นปลาร้าตะกี้นี่ตำไทยนะคะอันนี้ตำปลาร้านะคะ อ่ามะกอกอ๋อก็นี้เราอ่ารอบนี้เราใส่มะกอกนะคะ
ใช่ปลาร้าต้องใส่มะกอกนะคะ
อ๋อปลาร้าต้องใส่มะกอก
signature ของร้านเรา
ค่ะ อ่า
ก็
มะกอกแล้วก็ฟิตไว้นะคะซึ่งจะเนื่องจากว่ามะกอกก็มีแค่ปีละครั้งนะคะแม่ค้าเขาก็เก็บไว้นะคะ ที่ใส่ตู้ไว้นะคะ เพื่อมีทำส้มตำตลอดปีนะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นตะเคาะ signature ของร้านเราเหมือนกัน
อ๋อใส่ตะเคอไปด้วยแต่ถ้าอย่างนั้นเราคงไม่ใส่มะนาวใช่ไหม
ใช่ อ่าใส่นิดนึงค่ะ
อ๋อใส่นิดนึงเพื่อความหอม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะยังใส่มะนาวอยู่นะคะ
ใส่เลย
ใส่ยังใส่อ่า
ตาลหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เป็นตะเคอค่ะ ตะเคอ เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งค่ะมีรสชาติเปรี้ยว นะคะมาใส่ส้มตำแบบนี้อร่อยนะคะ เผื่อจะซื้อ ไปปรุงกินเองก็ได้นะคะไม่ตำส้มตำ แน่นอนค่ะความเปรี้ยวมันเยอะต้องมีวิตามินซีสูงอยู่แล้วนะคะ อ่าซึ่งเป็นผลไม้ป่านะคะซึ่งอ่ามีมีปีละครั้งเองนะคะ ถ้าเราไม่ตำส้มตำแบบนี้นะคะเราก็ ไปใส่ปรุงเหมือนน้ำพริกเปล่าน้ำปลาหวานได้นะคะสำหรับตะโคนะคะ
นี่ผักกูดนะคะ
อันนี้ผักกูดใส่ผักกูด แล้วก็เห็ดเผาะ ค่ะ
ใส่ไปเลยจุกๆ
ดูเห็ดเผาะ
ดูได้ค่ะ
อันนี้เขามาทำส้มตำหรือมาขาย
อันนี้เอามา
เอามาขายเอามาขาย
ถุงละสี่สิบบาทค่ะหนึ่งขีด ต้มแล้วใส่เกลือแล้วนะคะ
อ๋อเอาไป
อ่อนทุก
เอาไปไปอุ่นไปอุ่นก็ทานได้ไหมแต่ไม่อุ่นก็ทานได้เลยนะคะเพราะว่าสุกแล้ว
ใช่
ที่บ้านมีแล้วถุงจะซื้อผสม
อ่อนทุกเม็ดค่ะ ของหนูไม่มีแก่นะคะ หนูหาเอง
ถุงใหญ่ๆนี่เท่าไหร่อ่ะ
ถุงใหญ่ๆสองร้อยค่ะ อ่อนทุกเม็ดค่ะ ถ้าทาน
อ่าแม่ค้าเขาทำสะอาดแล้วก็เขาก็คัดคัดแบบว่าอ่อนๆนะคะ
เสร็จแล้วค่ะตำปลาร้า
เสร็จแล้วนะคะอ่า นี่นะคะเอาให้ทุกคนดู อ่าเห็ดเผาะเต็มๆเลยนะ อืม เห็ดอร่อยมากค่ะ
เห็ดเผาะมันทำอะไรก็อร่อยนะคะไม่ว่ามันก็เลย
อืม ใช่ไหม
มันมันเหมือนผงชูรสอะค่ะ
อืมแล้วมันไม่แก่
น้ำเขาก็อร่อย
ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเห็ดเผาะนะแต่อันนี้อร่อย มาลองมาชิมได้นะคะวันนี้นะคะทางร้านได้ตำให้พวกเราชิมนะคะ อีกคำ เห็ดเผาะนี่ปกติแล้วทุกคนนะคะที่เขาชอบกินนะคะเขาหาไว้เขาก็ฟิตไว้กันไว้นะคะซึ่ง
ทานที่นี่นะ
นะคะรสชาติก็ไม่เปลี่ยนนะคะ
พี่ทานที่นี่ใช่ไหม
อ่าไม่เปลี่ยนนะคะสำหรับการฟิตไว้แบบนี้นะคะซึ่งเป็นการถนอมอาหารนะคะนะเก็บไว้ได้นานโดยเห็ดของเราเนี่ยค่ะที่เราฟิตไว้นี่นะคะ ก็จะทำการต้มสุกแล้วนะคะแล้วก็ใส่เกลือนิดหนึ่งนะคะ
สาขาที่สามในกรุงเทพค่ะ
โอ้สาขาที่สามที่ในกรุงเทพตรงไหนลาดปลาเค้า
ลาดปลาเค้ายี่สิบสี่
ลาดปลาเค้ายี่สิบสี่นะคะใครอยู่ใกล้ๆสนใจ ไปหาทานกันได้นะคะเอาเอาเปิดวันไหนอ่ะ
เปิดอาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์หน้าวันอะไร
วันจันทร์หน้า
วันจันทร์วันเดียว
จันทร์ถึงศุกร์ขายที่นู่นค่ะเสาร์อาทิตย์กลับมาขายที่นี่
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ลาดปลาเค้านะคะเปิดทั้งวันใช่ไหม
เปิด
ทั้งวัน
ทั้งวันนะคะ ค่ะ ยังไงก็วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับสาวน้อยร้านสาวน้อยตำหน้าตั้งนะคะ ที่ มาตำส้มตำนะคะ ผัก ผักกูดด้วยนะคะ มีผักกูดมีเห็ดเผาะนะคะ วันนี้เป็นเห็ดเผาะนะคะ ซึ่งนะคะทุกครั้งที่เรา ได้ไป ได้เมนูนะคะ ซึ่งเราต้องการให้ทางร้านช่วยมาทำเวิร์กช็อปนะคะ เราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมากๆเลยนะคะ จากร้านส้มตำสาวน้อยตำหน้าตั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พอสมควรแก่การไลฟ์นะคะ ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนสนใจ อะไรนะคะ ในตลาดนะคะ สนใจหรือว่าสงสัยสิ่งใดก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ แล้วเราก็จะมีแอดมินตอบนะคะสำหรับคำถามต่างๆนะคะ ช่องทางของเรานะคะ นอกจากมี Facebook แล้วนะคะ เราก็ยังมี YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ยังไงถ้าทุกคนผ่านมาเจอเราก็อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ พวกเราคณะทำกิจกรรมของตลาดซาวไฮ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันยังเหลือแล้วเนี่ยเขาตามให้ชิมเนี่ยเอานี่เชิญได้ ชิมได้ค่ะ เอาลูกค้าเอานี่เอาถ้วยนี้ก็ได้ อันไหนคะได้ค่ะ